ททบ 5 ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ การพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชให้มีความก้าวหน้าและทันสมัยนั้น นอกจากจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชส่วนกลาง และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสาขา ยังมีภาครัฐ และหน่วยงานต่างๆ ที่ผนึกกำลังสนับสนุนกิจกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทั้ง 21 แห่งอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ในท้องถิ่นห่างไกลทุรกันดารค่ะ
โรคและอาการเจ็บป่วยเป็นภาวะที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงไปได้ อาการเจ็บป่วยล้วนมีผลต่อสภาพจิตใจและพฤติกรรมของผู้ป่วย ทั้งยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังผู้ใกล้ชิด ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ แม้การบรรลุระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า จะช่วยให้คนไทยทั้งประเทศเข้าถึงบริการสุขภาพได้มากขึ้น แต่ประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร โดยเฉพาะผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ยังคงประสบปัญหาเข้าถึงการรักษาพยาบาลมากกว่าประชากรในกลุ่มอื่นๆ ด้วยเหตุนี้ภารกิจโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จึงมุ่งพัฒนาคุณภาพการให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ผู้ด้อยโอกาส โดยมีเจตนารมณ์ที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนผู้ยากไร้ ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่ง ต่างมุ่งสู่การพัฒนาโรงพยาบาลแต่ละแห่งให้เป็นโรงพยาบาลแห่งความสุข เป็นโรงพยาบาลที่ประชาชนไว้ใจ และเป็นยิ่งกว่าโรงพยาบาล โครงการเฉลิมราชราชา จิตอาสาพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วไทย จึงเป็นหนึ่งในโครงการที่มุ่งตอบสนองความต้องการของชุมชน รวมถึงชาวอำเภอบ้านดุง และพื้นที่ใกล้เคียง
เราเริ่มจากกระบวนการมีส่วนร่วมครับ คือก่อนที่จะออกแบบเราก็นัดบุคลากร มาพูดคุยกันก่อนว่าจริงๆความต้องการจริงๆของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงเนี่ยต้องการพื้นที่ในลักษณะไหน ทั้งความต้องการองค์ประกอบแล้วก็ที่ตั้งครับ หลังจากนั้นเราก็ถามความต้องการว่าจริงๆผู้ป่วยและญาติเนี่ยต้องการพื้นที่อะไร แล้วก็ที่ตำแหน่งไหนที่เป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดในการที่เขาจะมาพักคอยหรือว่าใช้ชีวิตในโรงพยาบาลครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ข้อมูล2ชุดเนี่ยมารวมกัน แล้วก็สรุปถึงตำแหน่งที่ตั้งของอาคาร รวมถึงองค์ประกอบของอาคารว่าจะเป็นสำหรับอะไรครับดังนั้นพื้นที่นี้ก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถไหลเข้ามาพักผ่อนได้ แล้วก็ใช้ประโยชน์เพื่อการพักคอยของผู้ป่วยและญาตินะครับ
เพื่อให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่ง เป็นแม่แบบให้กับโรงพยาบาลชุมชนอื่นๆ ในลักษณะของโรงพยาบาลพี่เลี้ยง เป็นโรงพยาบาลเพื่อประชาชน มุ่งเน้นกระบวนการจัดการของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนจิตอาสา ซึ่งบูรณาการความร่วมมือ และทรัพยากรต่างๆ ให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สุขใจทั้งผู้ป่วยและญาติ ตลอดจนแพทย์และพยาบาลทั่วหน้า
โครงการจิตอาสาของเราก็คือ เพื่อที่จะทำให้ชุมชนมาร่วมกลุ่มกัน เมื่อคนรวมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกัน ก็จะเกิดความรักความสามัคคีทำอะไรเพื่อส่วนรวม ซึ่งอย่างน้อยก็คือครอบครัวก็ได้ ส่วนรวมก็ได้ และก็ขยายไปถึงประเทศชาติด้วยนั่นก็เท่ากับว่าเรามีกิจกรรมที่ส่งเสริมทำให้คนรักครอบครัวรักชุมชน รักประเทศชาติ เป็นการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราครับ
วันนี้ก็ภูมิใจ ที่เราได้มีเป็นส่วนหนึ่งอันอาจจะเป็นน้อยนิดได้มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยาบันดุงครับอันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากที่ทำดีเพื่อพระองค์ท่านครับ
เพื่อสนับสนุนการให้บริการภายในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช อีกทั้งเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดีในการมารับบริการของประชาชน และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช มุ่งสู่โรงพยาบาลต้นแบบแห่งความสุข ยกระดับคุณภาพระบบบริการสุขภาพสู่มาตรฐานสากล ให้ชาวไทยมีสุขภาพดีทั่วหน้ากัน และเหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็คือ ยึดมั่นสืบสานและปฏิบัติงานให้สมดังพระราชปณิธานขององค์นายกกิตติมศักดิ์เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สวัสดีค่ะ